สวัสดีครับสมเด็จตุลาการครับผมมาแล้วครับผม วันนี้มาดึกเป็นพิเศษเลย เพราะว่า ภารกิจรัดตัวแล้วก็ต้องทำให้เสร็จไปตามเวลาถ้าไม่เสร็จมันก็จะ กินเวลาชั่วโมงอื่นไป เหมือนกับวันนี้ก็เลยต้องเลยมาดึกนิดนึง อ่ะมาดูการทำหมูแดดเดียวครับพี่น้อง หมูหนึ่งกิโลกรัมนะครับ เครื่องปรุงก็จะมีกระเทียม ครึ่งทัพพีครับพี่น้อง กระเทียมสับครึ่งทัพพี ซอสฝาเขียวครึ่งทัพพี น้ำปลาครึ่งทัพพีครับผม น้ำตาลทรายแดงครึ่งทัพพีครับ น้ำมันงาหนึ่งทัพพีครับผม ใช้เวลานวด สิบห้านาทีครับผม อ่ะมาดูครับพี่น้อง ทำหมูแดดเดียวช่องโคมพันตุลากันนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดไลค์กดแชร์ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ นวดไปเรื่อยๆครับพี่น้องนวดไปจนถึงเวลาได้เวลาสิบห้านาที ก็จะได้หมูที่นุ่ม สีสดใสทอดออกมาแล้วก็ แดงอมชมพูครับ
สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะครูฤทธิ์เปิดคลิปเปิดคลิปไปแล้วค่ะ คุมพันธุ์เพิ่งมาค่ะ เอฟ ซี ค่ะ มาแล้วค่ะคุมพันธุ์มาแล้วค่ะ สำหรับสูตรหมูแดดเดียวนะคะหมูหนึ่งกิโลกรัมคุมพันธุ์จะใส่ซอสฝาเขียวครึ่งทัพพี น้ำตาลทรายแดงครึ่งทัพพีกระเทียมสับครึ่งทัพพี น้ำปลาครึ่งทัพพีน้ำมันงาหนึ่งทัพพีค่ะ นวดเป็นเวลานานสิบห้านาทีค่ะ เอฟ ซี ค่ะก็จะได้หมูแดดเดียวที่สีสวย นุ่ม สามารถที่จะนำไปทำกับข้าวเมนูต่างๆได้นะหลากหลายเมนู อย่างคุมพันนำไปผัดผักกันจองนี่ก็สวยอร่อยค่ะเพราะว่าหมูเรานุ่มเราจะหมักเราหมักเรานวดนานค่ะ สำหรับการทำ หมูแดดเดียวนะคะครูพันธ์ก็จะบูรณาการในเรื่องของภาษาไทยด้วย บูรณาการความรู้เทคนิคการสอนต่างๆนะลงในช่องในคลิปครูพันธุ์ ตุลากันนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูพันธ์จะร้องเพลงให้ฟังนะคะ ครูพันธ์จะร้องเพลงสระอัวสระอ ซึ่งเป็นเพลงที่ครูพันธ์ประพันธ์ขึ้นมาสำหรับนำมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนค่ะเชิญรับฟังได้เลยค่ะ อัวเอ้ยอัวสระอัวมีตัวอะไร อัวเอ้ยอัวสระอัวมีตัวอะไรวอแหวนไม่หันอากาศวอแหวนไม่หันอากาศแม้เธอฉลาดนั่นแหละสระอัวชักแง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 กชักแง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 ก อัวเอ้ยอัวสระอัวมีตัวอะไร อัวเอ้ยอัวสระอัวมีตัวอะไรวอแหวนไม่หันอากาศวอแหวนไม่หันอากาศแม้เธอฉลาดนั่นแหละสระอัวชักแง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 กชักแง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 ก สระอัวนะคะเป็นสระเสียงยาวผสมด้วยเออสระอัวจะมีวอแหวนกับไม้หันอากาศนะคะคำที่ผสมสระอัวเมื่อมีตัวสะกดจะตัดไม้หันอากาศออกค่ะเวลาแจกลูกสะกดคำก็ ออัวอัวหออัวหัวตออัวตัวบออัวบัวรออัวรัวรัวไม่เอกรั่วรออัวรัวรัวไม่โทรัว รัวรั่วรัว ตออัวสัวสวนนอสวนออัวอัวอัวนออ้วนรออัวรัวรวมรวมรวมไม่เอกร่วม รออัวรัวรวมรวม อ่าสออัวสัวสวนนอสวนกออัวกัวกัวนอกวน ทออัวทัวตัวมอทวมทวมไม่โททวมไม่เอกท่วมทวมไม่โทท้วม แจกลูกสะกดคำนะคะ ต่อไปเพลงสระอค่ะเป็นเพลงที่คมพันธ์ ประพันธ์ขึ้นมา เช่นเดียวกันนะคะ อเอ้ยอสระอมีตัวอะไร อเอ้ยอสระอมีตัวอะไรสระอมีอตัวเดียวสระอมีอตัวเดียวไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับสระใดๆชักแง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 กชักแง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 กอเอ้ยอสระอมีตัวอะไร อเอ้ยอสระอมีตัวอะไรสระอมีอตัวเดียวสระอมีอตัวเดียวไม่ขอนุ่ง ไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับสระใดๆชักแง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 กชักแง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 ก สระอจะมีอตัวเดียวนะคะ อ่านออกเสียงอผสมกับตอเต่าตออตอตออตอตอไม่เอกตอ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 ไม่โทโต ขอขอรอรอมอมกอกกนกรกไม่เอกก่อนกกกนกรกรไม่โทก้อนตอตอตอนตอนตอนไม่โทต้อน สอสอสอมสอมสอมไม่โทซ่อม แจกลูกสะกดคำนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยนะคะที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ พรุ่งนี้ก็จะพาคุณพ่อไปหาหมอค่ะ ตามนัดพรุ่งนี้วันอะไรคะคุณฤทธิ์คะ
เสาร์ครับ
วันเสาร์พาคุณพ่อไปหาหมอค่ะ พรุ่งนี้หมอนัดกี่โมงคะคุณฤทธิ์คะ
สิบโมงครึ่ง
ฮะ
สิบโมงครึ่ง
โอ้โห ต้องไปแต่เช้าแล้วค่ะ ต้องตื่นแต่เช้า ตื่นแต่เช้าแล้วเตรียมตัวเลยค่ะ หุงหาอาหารพาคุณพ่อไป หาหมอค่ะ ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจคุณพ่อง่ามชมชื่น คุณพ่อกุมพันธ์ตุลากันขอบคุณหลายๆเลยเด้อค่ะพี่น้อง ก็ ขอให้คุณพ่อ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ไปหาหมอก็ให้ตลอดปลอดภัย วันนี้แดดร้อนมากเลยนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ฮ้อนฮ้อนค่ะพี่น้องแดดฮ้อนหลาย ขนาดหลังบ้านคุมพันนะมุงหลังคา มุงกระเบื้องก็ยังร้อนเลยค่ะ คุณพ่อกับคุณแม่นี่ ร้อนมากเลยอยู่ข้างหลังบ้าน ขอเป็นกำลังใจให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ให้ประสบความสำเร็จในการทำงานคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา จะเดินทางไปแห่งหนตำบลใดก็ขอให้ท่านตลอดปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะ สำหรับการนวดหมูแดดเดียวนะคะก็จะนวดเป็นเวลาสิบ ห้านาทีค่ะ นวดสิบห้านาที ให้หมูนุ่ม พรุ่งนี้เช้าครูพันก็จะทอดให้ เอฟ ซี ดู แล้วก็นำอีกส่วนหนึ่งก็ไปทำเป็น อ่า หมูแดดเดียวผัดผักคันจองนะผัดผักคันจองใส่หมูแดดเดียวค่ะ ให้ เอฟ ซี ได้ดู แซ่บๆค่ะ นุ่มหรือยังคะคุณฤทธิ์ค่ะ
นุ่มนะครับ
นุ่มแล้วค่ะนุ่มนุ่มมากเลยค่ะ คุณฤทธิ์สู้ๆค่ะ ไม่มีสิ่งใดที่จะได้มาโดยง่ายนะคะต้องผ่านความยากลำบากผ่านปัญหาอุปสรรคต่างๆการนวดหมูแดดเดียวก็เหมือนกันนะคะใช้เวลานวดนานค่ะ ก็ต้องใช้ความอดทน ความเพียรพยายามเป็นที่ตั้งนะคะ การทำงานทุกอย่างนะจึงจะประสบความสำเร็จค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะกุมพันธ์ขออนุญาตทวนสูตรอีกครั้งหนึ่งนะคะสูตรหมูแดดเดียว หมูหนึ่งกิโลกรัมนะคะใส่ซอสฝาเขียวครึ่งทัพพีใส่น้ำปลาครึ่งทัพพีน้ำตาลทรายแดงครึ่งทัพพี น้ำมันงาหนึ่งทัพพีกระเทียมสับครึ่งทัพพีค่ะ น้ำตาลโอ้น้ำปลาครึ่งทัพพีซอสฝาเขียวครึ่งทัพพีนะคะ นวดเป็นเวลานานสิบ สิบห้านาทีค่ะ เอฟ ซี ค่ะตอนนี้ใกล้จะได้สิบสามนาทีแล้วค่ะ สู้ๆนะคะคุณฤทธิ์ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านเลยค่ะ ไม่ว่าท่านจะทำงานใดอาชีพใดขอให้เป็นอาชีพที่สุจริต ก็ถือว่ามีเกียรติมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันค่ะคมพันรักเคารพให้เกียรติ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จ ในการทำงาน ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะคุณฤทธิ์ขา บางคนก็บอกว่าคุมพันทำไมนวดนานจังนวดนานค่ะสูตรคุมพันเนี่ยต้องใช้เวลานวด สิบห้านาทีเลยค่ะแล้วก็ เพื่อที่จะให้ อ่าเครื่องปรุงแทรกซึมเข้าไปในเนื้อหมูนะคะ หมูก็จะสีสวยนะคะ สีแดงอมชมพูแล้วก็นุ่ม อย่างหมูที่เรานวดเสร็จเนี่ยค่ะเราสามารถนำไปทำเป็น ทำกับข้าวเมนูต่างๆได้หลากหลายเมนูนะคะ แล้วก็นุ่มอร่อยทุกเมนูเลยค่ะตอนนี้สิบสี่นาทีสิบเอ็ดวิแล้วค่ะคุณฤทธิ์ค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้คุณฤทธิ์เช่นกันนะคะสู้ๆเลยค่ะ คนที่ทำช่อง YouTube ก็สู้ๆนะคะ สู้ๆไปถึงฝันค่ะทำอย่างต่อเนื่องเลยค่ะทำคลิปอย่างต่อเนื่อง เราก็จะประสบความสำเร็จ หยุดไม่ได้เลยค่ะต้องทำทุกวันค่ะคลิป ทำทุกวันออกทุกวันค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยนะคะสู้ๆค่ะ โอ้โหสีสวยมากเลยค่ะคุณฤทธิ์ค่ะ สีสวยสวยค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะดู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 ความสวยของหมูแดดเดียวคุมพัน สวยมากเลยเนื้อแดงดีเนาะคุณฤทธิ์เนาะ
ครับ
เนื้อสวยมากเลยค่ะ อ่าพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ